ก่อนเกมแดงเดือดเมื่อวานนี้ ผมใช้เวลาทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตระเวนไปทั่วเชียงใหม่ เพื่อหาปิ๊บมารอไว้ เพราะมั่นใจว่าแมนยูไม่รอดแน่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทั่วเชียงใหม่ไม่มีปิ๊บเหลือเลยครับ สอบถามจากร้านที่เขาขายปิ๊บ ก็ได้รู้ว่า ก่อนหน้านี้ที่แมนยูคาบ้านไปสองนัดต่อบอร์นมัธและบาเยิร์นมิวนิก มีความต้องการปี๊บสูงมาก มีคนแห่ไปซื้อปี๊บเยอะมาก ทั้งแฟนผีที่ซื้อให้กับตัวเอง และแฟนลิเวอร์พูลที่ซื้อไปฝากแฟนผี บางร้านถึงกับบอกว่ามี pre-order ด้วยนะ ถ้าผมจะเอาปี๊บก็ต้อง pre-order ไว้รอเลย เพราะมั่นใจว่าแมนยูจะคาบ้านอีกหลายนัดแน่ฤดูกาลนี้ ผมเลยทำได้แค่เตรียมกล่องไว้รอ นี่คือกล่องที่ผมเตรียมไว้รอครับ กะว่าถ้าแมนยูเละเนี่ย จะคลุมหัวไปทำงานวันนี้ แต่คงไม่ต้องใช้แล้ว เพราะแมนยูไม่แพ้ นี่เลยนะ ฟุตบอล ไอ้วันที่เจอบอร์นมัธในบ้าน กะว่าชนะแน่ๆ ก็เละเทะคาบ้านไป 0-3 พอต้องมาเยือนแอนฟิลด์ กะว่าเละแน่ๆ ดันรอด ขอโทษจริงๆนะแฟนลิเวอร์พูล ที่ทำให้ทีมรักของคุณเนี่ย อดกลับไปเป็นจ่าฝูง ขอโทษจริงๆ